ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลสามที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็มาพบคุณครูเก๋และคุณครูมยุรีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เรามาเจอกันแล้วสัปดาห์นี้คุณครูเก๋และคุณครูมยุรีนะคะ จะพาเด็กฝึกอ่าน จากใบงานง่ายๆนะคะเด็กๆพร้อมที่จะฝึกอ่านกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
ล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ขาแชคานขาแชคานถลกหนังมันออกมาให้หมดถลกหนังมันออกมาให้หมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ขาแชคานขาแชคานถลกหนังมันออกมาให้หมดถลกหนังมันออกมาให้หมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย
เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เมาคลี หมีใหญ่ไม่มีเขา ส่วนแมงเม่าไม่มีขน เมาคลีนี้คือคน อยู่ปะปนกับพวกหมี เสือดำเป็นเจ้าป่า มันทำท่ารักเมาคลี เรื่องเล่าดูเข้าที นิทานนี้มีเค้าจริง เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เมาคลี หมีใหญ่ไม่มีเขา ส่วนแมงเม่าไม่มีขน เมาคลีนี้คือคนอยู่ปะปนกับพวกหมี เสือดำเป็นเจ้าป่า มันทำท่ารักเมาคลี เรื่องเล่าดูเข้าที นิทานนี้มีเค้าจริง บ้างคะเด็กๆง่ายไหมคะในการฝึกอ่านครั้งนี้ ถ้าเด็กๆอ่านได้แล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอของตนเองนะคะ ส่งเข้ากลุ่มไลน์ในห้องของตนเองนะคะเพื่อเพื่อให้คุณครูและเพื่อนๆฟังด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ ออกไปข้างนอกเด็กๆอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง แล้วก็เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูเก๋และคุณครูมยุรี ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ